สนับสนุนโดยเบลซิกฟอร์ดลดกรดบรรเทาอาการปวดท้องเนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหาร อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ยาดมสมุนไพรตราหงไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ กลิ่นเหม็นติดผ้าต้องจัดการด้วย Essence Daily Care สูตรช่วยลดกลิ่นอับ
หน่อยนะคะ ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอบังเอิญไปเจอหมาตัวหนึ่งถูกรถชนตายอยู่กลางถนน
อะไรยังไงฮะ
เธอก็เวทนาเนาะก็สงสารมัน
ครับ
ก็เลยมีการถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ Facebook ส่วนตัวบอกใครที่รับจ้างแบบฝังกลงฝังกลบอะไรอย่างเงี้ยเธอขอว่าจ้างเอาซากมันเนี่ยไปฝังหน่อยถือซะว่าทำบุญให้สัตว์สี่ขา
อา ครับ
เธอก็คิดว่าเธอทำความดีใช่ไหมปรากฏมีเจ้าหน้าที่อบตมาด่าเธอยับเลยอะ
อืม อ้าว เรื่องอะไรอะ?
ไม่รู้เนี่ยเธอบอกเธองงมากเนี่ยเจ้าหน้าที่อบตมาด่าเธอแบบเนี้ยเธอทำอะไรผิดอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังนะคะว่าเธอโดนด่าอะไรไปบ้าง
ย้อมสีผมอย่างไรทำไมสวยจัง นี่เลย Caring Bamboo กลิ่นไม่ฉุน ไม่แสบ เย็นสบายหนังศีรษะผสานสารช่วยบำรุง Bamboo Extract สีผมสวยดูดี เฉดสีไหนก็ปัง Caring ผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมมากว่า สี่สิบห้า ปี
มิติใหม่ของ Ensure Ensure Go สูตรพัฒนาไปอีกขั้น ครั้งแรกของ Ensure Go อาหารสูตรครบถ้วนที่มี เอช เอ็ม บี และโปรตีนคุณภาพดี เอช เอ็ม บี ดียังไง search เลย
แม่ ๆ ที่มองหาผ้าอ้อมที่นุ่มสบายและแห้งพิเศษอยู่ตรงนี้ไหมคะ
อยู่นี่ค่ะ
ความนุ่มสบายและแห้งสุดๆ อยู่นี่แล้วค่ะ Molfix Extra Dry
อยู่นี่ค่ะ
Molfix นุ่มนวลทุกสัมผัสด้วยเทคโนโลยีที่ให้ขอบเอวนุ่มละมุนยืดหยุ่น ให้ความรู้สึกแห้งเป็นพิเศษด้วยแผ่นซึมซับ Extra Dry
ลองเลย เรามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรากันนะคะ
ซีวิตสิบ ปีลุ้นฟรี แจกจริงทริปเที่ยวญี่ปุ่นลุ้นกระเป๋าชาแนลและสร้อยทองคำพร้อมจี้ มูลค่ารวมกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านบาท เพียงส่งชื่อที่อยู่พร้อมรหัสใต้ฝาลงในกล่องรับคูปอง หรือใช้แต้มไลน์แลกสิทธิ์วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
Redmi สิบ ห้าจี กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล จอกว้าง ใช้งานลื่น เฉพาะที่ เอ ไอ เอส เท่านั้น ถึง สามสิบ กันยายนนี้
นมเปรี้ยวไอวี่กลิ่นเครปเค้กส้ม อร่อยฟิน วิตามินซี สูง โดนเต็มเต็มไอวี
เพียงซื้อฮอลล์ครบ ห้า บาทก็ได้หายใจแล้วไปลุ้นต่อกับที่พักสุด Exclusive สี่ วัน สาม คืน และของรางวัลรวมกว่า สี่ ล้านบาท ส่งฉลากทางไปรษณีย์หรือสแกน add ไลน์ at halls th วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นี่ชามักนี่โลชั่น
โลชั่นมิสทีนสูตรสารสกัดชาหมักมีพรีไบโอติกผิวดูกระจ่างใส รู้สึกกระชับ น่าสัมผัสโลชั่นสูตรสารสกัดชามาโลชั่นมิสทีน
ยาสีฟันเทพไทยแจกโชคทองรวมมูลค่า สิบหกล้านแปดแสนบาทลุ้นรับทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาท หนึ่ง รางวัล และ หนึ่งหมื่น บาท ยี่สิบ รางวัลทุกสัปดาห์รวม สิบสี่ สัปดาห์ เริ่มจับชิ้นส่วน เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิ้นส่วนที่ไม่ได้รับรางวัลในแต่ละสัปดาห์จะรวมไปลุ้นกันในสัปดาห์ต่อๆไป เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ลงบนกล่องเปล่ายาสีฟันเทพไทยทุกรสทุกขนาด ส่งตู้ปนสิบรังสิตปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์ หรือใส่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้า วันนี้ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทุกวันศุกร์ทาง เฟซบุ๊ก เทพไทย
คูโบต้าให้คุณมั่นใจได้ทุกมิติการเกี่ยวนวดข้าว ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า ผ่อนสบายสูงสุด เจ็ดสิบสี่ งวด ดาวน์ต่ำ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกมิติของความคุ้มค่า ต้องคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ Pro Series ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ถ้าแชมพูของคุณให้แค่ความหอม เจอลมปุ๊บ ผมก็ยุ่งทันที จบทุกดราม่าผมด้วย Rejoice สามคุณค่าในหนึ่งเดียว ช่วยให้ผมหอม นุ่มสลวย และช่วยบำรุง Rejoice
ชีวิตเหนือระดับ คือชีวิตที่อิสระจากทุกข้อจำกัด ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบ กันยายนนี้
ใหม่ Wall's Bites Time ไอศครีมชิ้นพอดีคำมาแชร์ความสนุกกัน อร่อยกับไอศครีมวานิลาและคาราเมล เคลือบช็อกโกแลต พร้อมถั่วกรุบกรอบ ใหม่ Wall's Bites Time แล้วแก๊งคุณล่ะแชร์ยังไง
ทุกประสบการณ์ในชีวิตทำให้เราได้เรียนรู้ ล้มได้ ก็ลุกได้ เริ่มต้นใหม่ด้วย Love Mindset Ocean Life ไทยสมุทรรักคือพลังของชีวิต
ชีวิตแบบ active ต้องเจอแสงแดด ลม และฝุ่นควัน
ทำให้ผมฉันเสร็จและแตกปลาย
แชมพูอย่างเดียวไม่พอ ต้องนวดทุกครั้งหลังสระด้วยซันซิลครีมนวดเซรั่มพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องผมแตกปลาย ใช้ซันซิลครีมนวดหลังสระ
เจอทั้งฝุ่นทั้งแดดจ้าทุกวัน คิดว่าจะโดนทำร้ายไหมล่ะ ไม่มีทาง เบลมีใหม่ Olay Antioxidant พร้อม สาม วิตามิน เสริมเกราะช่วยป้องกันผิว ให้ผิวดูเรียบเนียนขึ้น
Redmi สิบ ห้าจี กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล จอกว้าง ใช้งานลื่น เฉพาะที่ เอ ไอ เอส เท่านั้น ถึง สามสิบ กันยายนนี้
นมเปรี้ยวไอวี่กลิ่น mixed berry cheesecake อร่อยโดนเต็มๆวิตามินซีสูงไอวี
ฤกษ์ดีนะคะ เกิดวันนี้วันอังคาร
วันอังคาร
ดิวผู้พันวันอังคาร เก้า ชิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน บี เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน บี ด้วย เน็ต บี วิตามิน บี รวม เก้า ชนิด และโคลินไบทาเทรต เน็ต บี จาก
Mega We Care.
สนับสนุนโดยปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวินมาวินมาวิน ใหม่ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ เขียวนานต้นโตไวสังเคราะห์แสงดีมียูเรีย ไฮยาเทียตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้งเนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษแฮปปี้เฟรชนุ่มหอมสดชื่นช่วยลดกลิ่นอับชื้นเหมาะสำหรับทุกคน
เมื่อสักครู่อ่านไลน์หน้าจอคุณผู้ชมส่งไลน์มานะคะบอกว่ามีวันไหนไหมเนี่ยที่จะไม่มีข่าวคนคลั่งยาหรือว่าคนคลุ้มคลั่ง
ครับ ไม่น่าจะมี
มีไหมคะ
ไม่น่าจะมี
ไม่มีเนาะ
มีทุกวันฮะ
เราอ่านกันทุกวันจริงๆเบรกที่แล้วมีหนึ่งข่าวเบรกนี้ใหม่ข่าวแล้วค่ะแต่อันนี้ยังไม่รู้ว่าคลั่งยาหรือเปล่าแต่ผู้ชาย
ครับ เอาเป็นยังไงฮะ